Y2K Teenager.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ติตี้นะคะมาในฐานะตัวแทนนักศึกษานิเทศศาสตร์นะคะ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีชั้นปีที่ 3 ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะติตี้ก็อยากเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าตี้เนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะคะติตี้เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่รักการเต้นมากๆมาตั้งแต่มัธยมแล้ว พอได้เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ย ก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของทีม Cover Dance นะคะ ที่มีชื่อว่าเยาวรุ่น Y2K นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทีมของเรามีผลงานทั้งในมหาลัยและนอกมหาลัยหลายครั้งเลยทีเดียวนะคะ และในปีการศึกษา 2569 ที่จะถึงเนี้ย ทีมของเราก็จะก้าวเข้าสู่การเป็นชมรมอย่างเป็นทางการในม.อุบลแล้วค่ะ เย้
Y2K Teenager. Pretty, pretty.
This that pretty girl mantra, this that flaunt, you just touched down and
DJ Homo.
Pretty, pretty, pretty,
Don't post, take it to the chorus. This that pretty girl mantra, this that flaunt, you just touched down and
ค่ะก็สิ่งที่ติตี้อยากจะบอกนะคะนั่นก็คือสาขานิเทศศาสตร์ที่นี่เนี่ยมันไม่ได้สอนแค่ทฤษฎีเท่านั้นน่ะแต่ว่าเขายังเปิดโอกาสให้นักศึกษาเนี่ยได้ลองลงมือทำจริงๆกันอีกด้วยทุกกิจกรรมที่ตี้ได้ลองทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจัดการทีมการประชาสัมพันธ์ไปจนถึงสื่อออนไลน์เนี่ยคือล้วนต่อยอดมาจากสิ่งที่ตี้เรียนในสาขานี้ทั้งนั้นเลยค่ะ และยิ่งเป็นเรื่องของการเต้นด้วยแล้วเนี่ยนิเทศศาสตร์ช่วยเสริมได้เยอะมากๆเลยทีเดียว เวลาที่เราจะทำการแสดงโชว์ใช่ไหมคะ ในวันนี้ไม่ก็ วัน ต่อไปเราก็ใช้ การเรียนรู้ในด้านการสื่อสารนะคะ มาวางแผนเพื่อโปรโมทไม่ว่าจะเป็นการทำโปสเตอร์ทำคลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้คือมันไม่ใช่แค่ การเต้นบนเวทีเท่านั้นน่ะแต่ว่ามันยังเป็นการเรียนรู้กระบวนการสื่อสารแบบครบวงจรกันอีกด้วยค่ะ สำหรับน้องๆม.6 นะคะที่กำลังลังเลว่า จะเลือกเรียนที่ไหนดี อะไรยังไงดี ตี้นะคะก็อยากชวนให้ลองคิดถึงอนาคตนะคะ ที่เราได้เรียนรู้ในสิ่งที่เรารักนะคะ แล้วได้ใช้มันเนี่ยในการสร้างรอยยิ้มและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆอีกด้วยนะคะ จินตนาการดูก็ได้ว่างานโชว์ที่เราขึ้นเต้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่การโชว์เท่านั้นนะ แต่ว่ามันเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านท่าทางดนตรีบรรยากาศเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้ความสุขเล็กๆของเรากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอีกหลายๆคนเลยทีเดียวค่ะ นิเทศศาสตร์ม.อุบลนะคะ มีหลักสูตรที่ทันสมัยครอบคลุมทั้งสื่อดั้งเดิมและสื่อดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นการผลิตรายการโทรทัศน์ การทำสื่อออนไลน์ การทำประชาสัมพันธ์ และการจัดอีเวนต์ ตรงเนี้ยที่ช่วยให้กิจกรรมการของเราอ่ะ มันไม่ได้หยุดแค่ในห้องซ้อมเท่านั้นน่ะ แต่ว่ามันยังพัฒนามาเป็นชมรมอย่างเป็นทางการได้อีกด้วย ก้าวไปสู่การเป็นที่รู้จักทั้งในและนอกมหาลัยกันค่ะ และเนี่ยก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมน้องๆที่เรียนที่เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าจะไม่ได้เพียงแค่ความรู้เท่านั้น แต่ว่ายังได้ทักษะจำเป็นที่ใช้ได้จริงในโลกของการทำงานอีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะติตี้อยากฝากไว้ว่านิเทศศาสตร์ม.อุบลนะคะ คือที่ความฝันเล็กๆของเด็กคนหนึ่งที่รักการเต้นนะคะ ได้กลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่พร้อมจะเติบโตและสร้างคุณค่าต่อสังคมค่ะ แล้วพบกันที่นี่นะคะ นิเทศศาสตร์ม.อุบลมาร่วมสร้างเส้นทางความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย